อะไรอันนี้พูดจะจะสื่อถึงอะไร จะพูดอะไร
ใส่ โครงโบเวอร์ นี่
ยี่ห้ออะไร
แคเรียแอร์แขวน
แครอทอ่ะ
แครอทแอร์แขวนครับแครอท ใส่กึ๊บเข้าไปครับ นี่
เป็นยังไง
กึ๊บนี่
อ่ะแล้วเราถอดอ่ะ
มาถอดแล้วง้างออก
เอางานให้ดูดิ
ง้างออกนี่
อ่ะงานให้เออแล้วไง
นี่ง้างสองฝั่งแล้วก็ปึ๊บนี่แล้วก็ทำงี้ฟ้าบ
อ่ะ ยังไงอ่า
แล้วก็โบแตก
อ่า อ่าดีๆอย่างเงี้ย
หยอกหยอกไม่แตกแล้วก็ใส่เข้าไป
อ่า
ฟ้าบถอดยังไงก็ใส่อย่างนั้นเนี่ย
อ่า
อ่ะปึ๊บเข้าไปสองล็อก
มี มีคนถามไหม
มีคนถาม
เออ
ว่าใส่ยังไง
อ๋อโอเค
ผมผมผมก็บอกว่าเอาออกยังไงก็ใส่อย่างนั้นนะครับ
โอเค สาระ
อ่า
แอร์แคเรีย
ใช่
แขวน
แป๊บนึงแป๊บนึง
ไงต่อ
แป๊บดิ นี่แล้วมันมีน็อตเยอะตรงนี้
อะไรยิงน็อตด้วยอ่ะ
อ๋อมีน็อตด้วยมั้ย รู้จักก็แปดสองหนึ่งอ่ะ ถ้าไม่รู้จักก็ไปหาซื้อมาใช้ครับแปดสองหนึ่งโอซุกะแปดสองหนึ่ง ถ้าไม่รู้จักก็ไปหาซื้อมาใช้ครับ หวานเจี๊ยบ
จบยังคลิปอะ
เดี๋ยวเพื่อ